สวัสดีค่ะ TocaWorldCute Thai กลับมาแล้วค่ะ ช่องที่จะพาน้องๆไปค้นหาความลับ และเคล็ดไม่ลับในเกม Toca Life World ซีรีส์ความลับครัมเป็ตมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วค่ะน้องๆ น้องๆจะเห็นว่าใน Toca Life World มีเจ้าครัมเป็ตอยู่ในทุกๆเมืองเลย ตอนนี้เราหาครัมเป็ตได้มาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตัวแล้วนะคะ แล้วถ้ารวมกับครัมเป็ตในเมืองบ๊อบซิตี้เมืองฟรี จาก อี พี ที่สาม รวมร่างครัมเป็ต สิบเก้า ตัว รวมแล้วตอนนี้เรามีครัมเป็ตถึง สี่สิบหก ตัวเลยล่ะค่ะ เยอะมากๆ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะน้องๆ ในท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่จะพาน้องๆกลับไปหาครัมเป็ตอีก สาม ตัวในบ๊อบซิตี้เมืองฟรีด้วยค่ะ แต่ตอนนี้เรามาหาครัมเป็ตใน สี่ เมืองที่เหลือกันก่อนนะคะ นั่นก็คือเมือง Morning Meadows Tip Top Tops เมือง Biscuit Town แล้วก็เมืองหิมะ Pom Pom Peaks ค่ะ เมืองแรกค่ะ Morning Meadows ในบ้านผีสิงหรือว่า Haunted House บรรยากาศน่าขนลุกมากเลยค่ะน้องๆ ให้น้องๆมาที่ต้นไม้หน้าบ้านนะคะ จะเห็นป้ายหลุมศพตรงนี้ ขุดดินหน้าหลุมศพค่ะ อุ๊ย โลงศพจิ๋ว ทาดาม ข้างในเป็นครัมเป็ตผีดิบค่ะ เหมือนจะน่ากลัวนะคะ แต่น่ารักมาก สถานที่ต่อไปค่ะ Harvest Festival มีน้องๆหลายคนบอกเข้ามานะคะ ว่ามีครัมเป็ตอยู่ในนี้ด้วย พี่ไม่เคยรู้เลย ให้น้องๆเลื่อนมาด้านซ้ายมือนะคะ จะเห็นว่าที่นี่มีฟักทองเยอะแยะเลย แต่จะมีอันนึงค่ะอยู่ใต้ดิน ทาดาม ข้างในมีครัมเป็ตด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลย เมืองต่อไปนะคะ Tip Top Tops ให้น้องๆไปที่ Youth Club ค่ะ ที่นี่มีคีย์บอร์ดของลีออนด้วยนะคะเนี่ย ด้านซ้ายมือมีเครื่อง Vending Machine เหมือนกับครัมเป็ตขี้เซาในสนามบินเลยค่ะ ชอบมาแอบอยู่ในเครื่องกดน้ำ ชอบทำหน้าเศร้า คิดถึงใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย น้องๆเคยเข้าไปเปิดจดหมายในไปรษณีย์ไหมคะ จะมีจดหมายอยู่ฉบับหนึ่งค่ะ เป็นของครัมเป็ต เขียนถึงแฟนเขาด้วย จะต้องเป็นครัมเป็ต Vending Machine สองตัวนี้แน่ๆ น่ารักมากๆ นี่คงเป็นคู่รักครัมเป็ตเครื่องกดน้ำแห่งเกม Toca Life World ใช่ไหมคะเนี่ย สถานที่ต่อไปค่ะ Lake Park เขาว่ากันว่าที่นี่มีโจรซ่อนอยู่ค่ะ ไม่ใช่โจรปล้นที่ไหนนะคะ โจรสลัดตัวน้อยค่ะ มาแอบอยู่ตรงนี้ ไม่รอดพ้นสายตาพี่หรอกนะ ไปกันที่เมืองต่อไปกันดีกว่าค่ะ บิสกิตทาวน์ สถานที่แรก โรงแรมสัตว์เลี้ยง Pet Hotel ห้องพักโรงแรมนี้เขามีเยอะมากๆเลยนะคะ จะหาครัมเพตเจอไหมเนี่ย เรามาไล่เปิดกันทีละหลังกันดีกว่านะคะน้องๆ หลังนี้แล้วเป็นยังไง เจอแล้วค่ะน้องๆ ครัมเพตหมาน้อย น่ารักมากๆเลย เมืองบิสกิตทาวน์เป็นอีกเมืองที่พี่ชอบมากๆเลยนะคะ มีสัตว์เลี้ยงเยอะมาก ทั้งน้องหมา น้องแมว กระต่าย เต่า กระรอก รวมไปถึงสัตว์แปลกๆ ตัวอย่างเช่น น้องค้างคาวตัวนี้ค่ะ จะสล็อตก็ไม่ใช่ จะค้างคาวก็ไม่เชิง เอาจริงๆแล้วนะคะน้องๆ ในเกม Toca Life World น่ะนอกจากจะมีความลับเป็นครัมเป็ตหรือเพชรสีต่างๆ ก็ยังมีเจ้าตัวสล็อตนี่แหละค่ะ ที่ชอบซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายในเกม และใน Pet Hotel แห่งนี้ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่พี่ชอบมากๆ ก็คือน้องหอยมุกสองตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาน้องไปอยู่กับครัมเป็ตนางเงือก จะได้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน น่ารัก มาถึงเมืองสุดท้ายแล้วค่ะน้องๆ อีกนิดเดียวเราก็จะตามหาความลับครัมเป็ตได้ครบทุกตัวแล้ว เมืองสุดท้าย เมืองหิมะปอมปอมพีคส์ ให้น้องๆไปที่ Ice Skating Village สวัสดีจ้า ขอเข้ามาในบ้านหน่อยนะ ในตู้เย็นของบ้านหลังนี้มีปุ่มสีเขียวๆอยู่ค่ะ น้องครัมเป็ตเอสกิโม มาแอบหนาวอยู่ในช่อง freeze นี่เอง ไปต่อกันค่ะใน Mountain Cabin ให้น้องๆออกมาข้างนอก ซ้ายมือนะคะ น้องๆเห็นต้นคริสต์มาสที่มีไฟตกแต่งอยู่ไหม ลองเอาก้อนหิมะออกมา มีประตูจิ๋วๆด้วยค่ะทาดามข้างในเป็นครัมเป็ตเอลฟ์ค่ะ สถานที่สุดท้ายแล้วค่ะน้องๆ ใน Hot Spring ในบ่อน้ำร้อน น้องๆมาแช่น้ำร้อนในนี้ได้นะคะ สบายตัวจังเลย เอาละค่ะ ถึงเวลาตามหาเจ้าตัวเล็กแล้ว อยู่ไหนนะ เอ๊ะ น้องๆเห็นอะไรสีฟ้าๆในพุ่มไม้ไหมคะ เป็นเต็นท์จิ๋วค่ะ ข้างในมีครัมเป็ตด้วย น่ารักมากเลย และนี่ก็คือครัมเป็ตทั้งแปดตัวที่เราหามาได้ในวันนี้ค่ะ และตามที่สัญญากับน้องๆไว้ พี่จะพาน้องๆกลับไปหาครัมเป็ตในเมืองฟรีเพิ่มอีกสามตัว ไปที่เมืองบ๊อบซิตี้กันค่ะ ให้น้องๆไปที่ร้านตัดชุดนะคะ ด้านหลังกองเสื้อผ้ามีอะไรโผล่มาด้วยแหละ ปกติมันไม่มีนี่นา ทะดาม เป็นเจ้าครัมเป็ตตัวใหม่ซ่อนอยู่ค่ะ ครัมเป็ตเน็ตไอดอลหรือเปล่าคะเนี่ย ทรงผมเท่จริงๆเลย และในเมืองบ๊อบซิตี้สามารถรวมร่างครัมเป็ตได้อีกสองตัวด้วยนะคะน้องๆ ถือว่าเป็นการเพิ่มเติมจาก อี พี ที่สาม รวมร่างครัมเป็ตก็แล้วกันนะคะ เอาละค่ะ เราไปตามหาไอเทมกันก่อน ไปที่ร้านขายของค่ะ ไอเทมที่เราจะต้องใช้ก็คือ หุ่นยนต์สีส้ม กับน้องสล็อตตัวนี้ หนังสือสีเขียว แล้วก็ขนมปังฝรั่งเศสอันนี้นะคะ เย้ได้ครบแล้ว แล้วก็เช่นเดิมค่ะ ให้น้องๆไปที่โกดังแมว สถานที่ที่พิเศษที่เราใช้รวมร่างครัมเป็ต และตัวละครหลักที่จะมารวมร่างครัมเป็ตในวันนี้ก็คือ นาริกับลีออนค่ะ ให้นาริถือขนมปังฝรั่งเศสกับหนังสือ ทาดาม ได้เป็นครัมเป็ตตัวใหม่ค่ะ ไหนลีออนลองถือสล็อตกับหุ่นยนต์สีส้มสิ ทาดามได้เป็นครัมเป็ตหุ่นยนต์สีส้มค่ะ เหมือนเจ้าตัวสีเหลืองที่เคยมีอยู่เลย น่ารักมากๆ น้องๆ คะ และนี่ก็คือครัมเป็ตทั้ง ห้าสิบเจ็ด ตัวในเกม Toca Life World ค่ะ เยอะมาก น่ารักทุกตัวเลยค่ะ และวันนี้พี่ก็จะมาทำตามคำขอของน้องๆ นะคะ ให้สร้างบ้านครัมเป็ต ครัมเป็ตทั้ง ห้าสิบหก ตัวอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน จะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ บ้านครัมเป็ตของพี่น่ารักไหม นับแล้วครบ ห้าสิบหก ตัวหรือเปล่า น้องๆ คนไหน ถ้าเกิดว่าพี่ขาดตกตัวไหนไป น้องๆ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ซีรีส์ความลับครัมเป็ตทั้ง สี่ ตอนพี่ตั้งใจทำมากๆเลยล่ะค่ะ หวังว่าน้องๆ ทุกคนจะชอบกันนะคะ ยังไงพี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube TocaWorldCute Thai แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ รักนะ บ๊ายบาย